จากวันนั้นที่เลยผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกันและเวลานั้นพาให้ฉันได้มาเจอ บุญเท่านั้นปลื้มใจไม่เบาเข้ามาทำให้ใจของเราสุขจริงแท้ทุกครั้งที่ฉันได้นึกถึงบุญ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ติจีวะรานิ
ติตีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ก็ใจฉันมีแต่บุญมีแต่บุญเท่านั้น ในสมองมันมีแต่บุญแม้ผ่านไปเนิ่นนาน จะไม่ลบไม่เลือนจากใจเมื่อได้ทำไปปลื้มใจทั้งนั้น ไม่มีอะไรมาแทนที่บุญในใจฉัน
ประกาศรายนามท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา น้อมถวายภัตตาหารมาในโครงการธรรมยาตราประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม น้อมถวายในเมนูยำปลาดุกฟูถวายเป็นสังฆทานแด่พระธรรมยาตราโดยหลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยคุณนุวดีคุณสุรชัยคุณนันพัฒน์คุณชัยบูรณ์พลาดีไสและทิศทั้ง 6 ขอให้แข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนาเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
ภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนทุกบุญที่ผ่านดุจแดนสวรรค์ได้มาเจอให้ได้มาพบเจอดินแดนสุขแสนยาวนานภาพบุญทุกงานยังคงจดจำ